สวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ ก็ มาอีกแล้วครับ อีเวนต์ การ์ด ยุนอา ชุดว่ายน้ำ เหมือนอาทิตย์ชุดว่ายน้ำเลยครับ ค่าแรกก็เท่าๆกันครับ เนี่ยครับอีนี่ครับแปดล้าน เอามาให้ดูเล่นครับ โคตรเศร้าเลย โอเค ก็มาดูตัว skill ก่อนเลยนะครับ นี่เลย ควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้คู่คี่ก็คือ ถ้ากดคู่คี่ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เด็ดอยู่นะ โอเคครับ อ่า ส่วนตัว skill เนี่ย เมื่อตกพื้นที่ตัวเองเพิ่มค่าพันทางคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังพื้นที่ ต้องการในแนวเดียวกันครับ ก็เหมือนไซคี เหมือนไซคีเกาหลีนะครับ อ่า ก็ สุ่มแจ็คพอตก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองสุ่มก่อนแล้วกัน ปั๊บ โอ้ แบบ โอ้ แบบหมื่นทอง โอ้คิดตันได้น้อยมากครับ เอ้า เป็นไรวะ อืม เออ แล้วก็มีอีเวนต์นี่ด้วยนะครับ เนี่ย ก็ล็อกอินตามที่มันบอกครับ แต่ว่าเหมือนจะแลกได้กี่ครั้งวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ต้องเลือกดีว่าจะแลกอะไร ประกายผลึกนี่ก็ สำคัญนะครับ เสียงกูภาพไหมวะ อันนี้ก็ ไม่สำคัญมั้ง เออ แต่ว่าถ้าลองแลกอันนี้ได้ เอส บวกเลยจะดีกว่าไหมวะ อืม รวมยุนอาชุดว่ายน้ำ คืออะไรวะ มันจะสุ่มยุนอาธรรมดาด้วยปะวะ รวมยุนอาชุดว่ายน้ำ เอ่อ รวมยุนอาชุดว่ายน้ำ ยังไงวะ มียุนอาขาบวะ เหมือนจะไม่มีครับ แล้วประกันหมื่นทองแล้ว อัปเกรดการ์ดตัวละครหนึ่งจุดห้าขึ้นไป โอ้ สบายแล้วครับ ชนะ ชนะลีกคูณสองแล้วคิตตันต้องรีบลงนะครับ แพ้ได้คิตตันหนึ่งจุดห้าโอเค ชนะลาย triple victory by tourism triple นะครับ ก็ได้ร้อยอย่างละร้อย นะครับ โอ้แปดล้านอยากได้ มันเอามาดูเล่นนะครับ ใครจะมีครับ เอ เอ่อยุนอาขาวอะครับ ผมยังแบบ ยุนอาธรรมดาก็ไม่มีอ่ะ ให้ทำไง ก็คงได้อดเพราะว่า โปรโมชั่นเพชร อ่ะ สแตนตินเหลือหมื่นห้านะครับ อาทีน่า เหลือห้าพัน เลขายุนอาเหลือพันห้านะครับ พันห้า อืม ดีนะ โอ้โห หายังไงวะ รับ รับทุกวันเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกม อือฮึ แล้วการ์ดของขวัญหาไงวะ เอ้ยไม่ใช่ดิ การ์ด หมวกหาด หมวกชายหาดของยุนอาเนี่ย หายังไง เออ อ่ะ สุ่มต่อแล้วกันครับ โอ้แพ็กการ์ดสิบเพชรนี่แบบ บ้า เออก็ได้คิดตันมานิดหน่อยนะครับ อือฮึ อ่ะ ไปเปิดแพ็กการ์ดนะครับ จนสุดอะ เลื่อนเลื่อนไปครับ แพ็กการ์ดผมก็หมดเลย อ่ะ เอานี้ละ ปั๊บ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 โอ้การ์ดคิดตัน แม่เจ้า มาใบเดียว โอ้ my god ร้อยคิดตันอ่ะ นี่อะไรวะ มีพันสาม พันสามร้อยนะครับ โอเค เราไปขายการ์ดคิดตันกันครับ ลุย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  มีเป็นยวงครับ <laughs> อ่ะ ขายไปก่อนครับ ดูนะครับว่ามันจะคูณหรือเปล่า ไม่น่าจะคูณนะครับ แบบโคตรขี้งกเลย เลื่อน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 ไป ของขวัญเหลือน้อยแล้วครับ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่คูณครับ โอ้ห้าสิบ อ่ะ ดีกว่าสามสิบนะครับ ห้าสิบหมดเลยหรือว่ามันรับประกันห้าสิบวะ ถ้ารับประกันห้าสิบมันก็แย่อยู่นะครับ มีอะไรวะ พันห้าร้อย อ่ะ ขายอีก ขายสิบใบเลยนะครับ ตอนนี้ ผมลองคิดตั้นมาเพื่อสการนี้หรอมั้ง ไม่หรอก ผมรอตัวที่มันโหดกว่านี้มานะครับ จริงๆอีเวนต์นี้ถ้าไม่แลกก็แบบ ไงดีวะ สามร้อย ขายไปสิบใบ ชัดเลยครับ ชัดเลยครับ สามสิบคูณสิบ เต็มเต็มอะครับ สามสิบทุกใบ โอ้ทุกคนรับรับประกันห้าสิบดีใจหมด โอ้แบบ พลาดมากครับ อ่ะ ขายให้หมดเลย อ่ะ ต้องลงไปรับเองครับ ไม่งั้นของกากแน่นอน ผมว่าอย่างนั้นนะ ลงไปดิ เออ นี่หนึ่งร้อย อู้หูสามร้อย หนึ่งร้อย <laughs> ผมบอกแล้ว <laughs> อ่ะ แลกเลยลั่นครับ อารมณ์ดี จัดไป แม่ อัพอัพอัพ อะไรวะ เออ ตอนนี้ก็ ขาดใบหนึ่งอะ ไม่รู้จะเอาอะไรยัดดี มีในคลังบอกว่ารับประกัน S บวกเนี่ย อะไรวะ หมดแล้วเหรอวะ รับประกัน S บวก โอ้ โอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้ my god <laughs> <laughs> โอ้กาคิตัน ขายก่อนขายก่อน โอ้ ต้องรีบทำนะครับผมรีบมาก เอ้า โอ้ย อัพเลยครับผม เอ่อ หายากปะวะ ไม่น่าเก็บอะเอาไปเลยครับ จัดไปหนักๆจิ้งจอกก็ไม่เอาละ อือหือ เก็บไว้ครับ ตัวไหน เก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บครับ ห้าแสนละ โอ้ย ยากเนี่ย
เราสิกินหยัง
เอ่อ
ต้มมาม่า ขี้เมามันมีหยังข้าวแล้วบ่
ผัดผัดผัดมาก
ผัดใส่หยัง ฮะ หมูยอ
เอ่อ เอาอะไรดีวะ ลิส เต็มแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเพิ่มตั้งแสนอะ ไม่เอาโว้ย หวง เออ เอาเลยด้านครับ โอ้ย เอาไหนว่า รับประกันหนึ่งจุดห้าวะ เชด อ้าวคุมเตาหายด้วย โอ้ยอีเวนต์ ทำอะไรเนี่ย แบบ ไม่มีก็ไม่ใส่อ่ะ อะไรวะ ค่าซื้อต่อ กระดิ่งเหรอ กระดิ่งลูกเต๋าดีวะ อ่ะลูกเต๋าแล้วกันครับ ดีไหมวะ อ่า ยังแล้วกันครับ เออน่าใส่นี้ ช่างมัน นี่แล้วกันครับ เดี๋ยวนี้ค่าพันทางแพงเหลือเกิน ใส่อันนี้อันนี้คุณฟัมไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ รันทดจริงๆ เอาอะไรอัพดีวะ แรกอันนั้นมันนี่ไม่ได้ใช้แล้วอะครับ เซลลี่ไม่อยากกับ โอ้โห นี่บวกกันดิอย่างงี้ อ้าวแล้วมันหนึ่งจุดห้าตัวนี้ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน โอ้โห ไม่เก็บก็ต้องไม่เก็บแล้วครับ ถึงขนาดนี้ละ เต็ม เต็ม เอาเน็ตไม่ใช่ ดีเลย โอ้ย โอ้ทองเหลือสามสี่ ซื้อเต่าเลยครับ ต้องเก็บทองนะ โหเลยอย่างละตัวละ เออ โอ้ยเอ็กซ์เลนเลยตอนนี้ โอ้เจ้าช่วยลูกด้วย หมดแล้วครับ การ์ดอยู่ไหน โอ้โหสามสิบห้าสิบ เออมาสิ เออ พอดีเลย แหมโอ้โหมี โอ้ ลืมไปลืมไป แพ็กการ์ดอยู่ไหน อ้าวขอให้ เศร้า โอเค Success Success อีกแล้ว อะไรมันจะขนาดนี้วะ โอเคไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ถ้าผมเล่นเดี๋ยวผมค่อยอัพเต็มนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งรู้อะครับปกติผมอัพเต็มเลยนะแต่ว่าตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าอัพเต็มก็จะได้ buff หลายวันนะผมอยากได้ buff หลายๆวันนะครับ ค่อยจะโกงเลยนะแต่ถ้าไม่ได้เล่นก็ยังไม่อัพอะครับ เออไปจัดจี้ดีกว่า มีหมวกไม่มีกล่องบินนะครับ หมวกไม่มีกล่องบิน ใช้บินเบิ้ล บินด่วน โอ้โหเซตนี้เหรอ อัพเต็มจะได้อัพบัฟอะไรวะ อัพเต็ม ผ่าน ผ่านแล้วเมืองจะคูณสองครับโอ้ไม่ดีเลย ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คุมต่อไปสิบสองนะครับ บวกห้าก็เป็นแปดสิบเจ็ด บวกอันนี้อีกหกก็เป็น เป็นเก้าสิบสาม บวกไอ้ตัวนี้อีกสี่ ก็เป็น เก้าสิบเจ็ด <laughs> ก็ โอเคครับ อือฮึ มีอะไรมั้งเนี่ย อ่ะใส่นี่แล้วกัน แล้วก็แท็กซี่วะ แท็กซี่นะครับ ไม่อัปเจ็ดครับผม ก็ ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ